ในคลิปวิดีโอนี้พี่ก็จะมาตามหาตัวละครที่มี buff Master ครับ และตัวละครที่พี่ได้พี่ขอ spoil กันเลยนะครับ เป็นตัวละครระดับ Cosmic และตัวละครระดับ Godly ที่เป็น buff Master ครับ บอกเลยว่าเป็นดีลการ trade ที่โคตรจะคุ้มสำหรับพี่ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์คลิปนี้ให้กับพี่ด้วยนะครับ ส่วนใครที่กดไลค์ขอให้คนที่เองแอบชอบชอบเองเหมือนกัน เปิดคลิปมาพี่ได้ลอง trade Evil Secret Agent ที่มี buff Master ครับ ซึ่งตัวละครที่พี่ใช้ trade ก็จะเป็น Evil Secret Agent buff Sniper บวกกับอัปเกรด Titan Clock แต่ก็ได้โดนเขาปฏิเสธไปอย่างไร้เยื่อใยครับ แต่พี่ก็ยังไม่ละเลิกความพยายามที่จะทำการ trade ครับ พี่ได้เพิ่มตัวละครระดับ Godly ให้เขาไปถึง 3 ตัว แล้วก็โดนเขาปฏิเสธอีกเหมือนเดิมครับ มันจึงทำให้พี่รู้ครับว่าตัวละครที่พี่มีอยู่ มันอาจจะยังไม่เพียงพอที่จะได้ตัวละครที่มี buff Master มาในครอบครองครับ และเช้าวันต่อมาพี่ได้เอา ID รองของพี่ที่มีอีกา buff Sniper มาทำการ trade ให้ตัวละครหลักของพี่ครับ น้องๆก็ไม่ต้องงงนะว่าพี่เอาตัวอีกา buff Sniper นี่มาจากไหน ซึ่งเช้าวันต่อมาได้มีน้องคนหนึ่งทักหาพี่ครับ บอกว่าพี่แอ๊กครับ ผมเอาตัวอีกามาขายร้อนๆ พี่สนใจไหม พี่เลยตัดสินใจที่จะรับมาครับ เพราะว่าพี่จะใช้ตัวนี้เป็นตัวในการ trade buff Master นั่นเองครับทุกคน และเจ้าหมออีกาก็ได้กลับไปอยู่ในการครอบครองของพี่อีกหนึ่งครั้งครับ หลังจากนั้นพี่ก็ได้มุ่งหน้าไปที่ตลาด trade เลยครับ เพื่อที่จะตามหาตัวละครที่มี buff Master กันต่อครับ ซึ่งใจจริงๆคือพี่อยากได้ตัวละคร buff Master ครับให้ได้ทั้งหมดทุกตัวนะ ซึ่งปัจจุบันพี่มีตัวละคร buff Master มีอยู่ 3 ตัวนะ มีตัวนี้1ไททันโอไฮโอไททันคอมครับ แล้วก็น่าจะเป็นแอสโตหรือเปล่านี่ครับ มีแค่ 3 ตัวนะทุกคนที่เป็น buff Master แล้วก็ตัวอื่นไม่มีเลย วันนี้พี่อยากได้ไม่เป็นอีกา buff Master หรือไม่ก็ Evil Secret buff Master นะ คือพี่ต้องหามาให้ได้ แต่ประเด็นคือมันไม่มีใครมาตั้ง trade อะไรทุกคน เฮ้ย ไอ้นี่แม่งลายเซ็นเหมือนเราเลยวะใช่ครับน้องชาย พี่ใช้เวลาในการหาคือนานมากครับทุกคน ไม่มีเลยครับ แม้แต่ตัวละครอื่นที่เป็น buff Master ครับ จนมาถึงตัวนี้ครับอุ้ย ทุกคนตัวนี้ดีนะไททันเกม buff Master โอ้โห แต่ลายเซ็นอัปมงคล <laughs> ไม่มีเลยครับ buff Master ขอแล้วว่าอีกา buff Master แล้วไม่ก็ Secret Agent buff Master ก็ได้นะ แต่ว่า โอ้โห หายากมากๆครับ trade ว่ายากแล้ว การหาให้เจอนี่ยากกว่าครับทุกคนโอ้เพราะว่ามันน้อยคนมากอะที่มันจะสุ่มได้นะเฮ้ย ตัวเป็ด buff Master น่าลองนะทุกคน เขาบอกว่าตัวเป็ดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีเหมือนกัน เดี๋ยวพี่จะลอง trade กับอีกาไหมทุกคน คุ้มไหมวะ น่าจะยังนะ ลองเอาตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ 2 ตัวอะถ้าไม่ได้เดี๋ยวก็จะเพิ่ม มีตัวไหนบ้างที่เป็น buff Master เอาเป็นว่าน้องๆ FC คนไหนที่มีตัวละครที่เป็น buff Master นะ ก็ลองเสนอ trade กับพี่ได้ครับ แต่ขอตัวที่มันแบบเจ๋งๆนะ ไม่เอาตัวไก่ๆนะทุกคน ไอตัวพวกระดับ Mythic อะไรพวกนี้คือไม่เอานะ เอาตัวที่แบบเจ๋งๆอะพวก Godly buff Master อะไรไปเนี่ย Cosmic buff Master อะลองทักหาพี่ได้ครับเผื่อพี่สนใจ นี่เจอแล้วครับ โอ้โหในที่สุดก็เจอ Evil Secret Agent buff Master ครับ อย่าลอง trade ดูเลยครับทุกคน ลอง trade ไปแล้วก็ใส่ตัวธรรมดาไปก่อนนะ พี่จะเพิ่มทีเรื่อยๆนะทุกคนจะไม่แบบใส่ทีเดียวนะ กลัวขาดทุนครับ เพราะว่าขาดทุนมาหลายคลิปแล้ว <laughs> อยากได้ขอได้เปล่าวะขอนะ โอ้โห Evil Secret Agent คือมีลายเซ็นด้วยนะ น้องชายคิดดีๆเอ้ย buff Master จริงๆอะมันไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก เอ้ย ได้ครับทุกคน เช็ดลูกโคตรไว เอาดีๆ EP นี้จะจบแล้วหรือเปล่า ไวจัด <laughs> เหลือจะเชื่อครับทุกคนดีนะที่พี่หักห้ามใจไว้ก่อน ซึ่งตอนแรกพี่จะเอาตัวอีกาไปทำการ trade ด้วยครับ แต่ดีนะที่พี่คิดเอาไว้ว่าพี่ค่อยๆเพิ่มดิวไปเรื่อยๆครับ ในที่สุดพี่ก็ได้มาครับทุกคนกับ Evil Secret Agent Buff Master แต่ว่าคลิปวิดีโอนี้ยังไม่จบนะ นี่ครับน้องชาย สิ่งที่พี่เสียไปก็เป็นแค่อัปเกรดไททันคอกแมนมันคุ้มหรือเปล่าวะ <laughs> เฮ้ยแต่มันคุ้มนะทุกคน buff Master นี่คือพี่บอกเลยว่ามันไม่ใช่ใครก็สุ่มได้นะ เพราะว่ามันอยู่ที่ดวงจริงๆอะบางคนอาจจะสุ่มแค่50 gem ก็ได้แล้วถูกไหมแต่พี่หมดไป 2-3 หมื่นก็ไม่ได้นะทุกคนเอาจริงๆนะคือไปอยู่ที่ดวงครับแต่ว่าถ้าเรา trade อย่างเงี้ยได้แน่นอนครับไอตัวนี้คือเอาง่ายๆนะทุกคนเดี๋ยวพี่ก็ trade กลับมาได้ครับแต่ buff Master นี่คือแบบหาไม่ได้แล้วนะ บอกไว้ก่อน และพี่ก็ได้สุดยอด Evil Secret Agent Buff Master มาครับทุกคน ดูนี่ โอ้โหแม่งโคตรเท่ครับ <laughs> โคตรดีใจ พี่อยากได้มากๆเลยครับโอ้โหในที่สุดพี่ก็ได้มา ขออนุญาตอัพรัวๆเลยแล้วกันนะทุกคน ไม่ต้องรีวิวอะไรมากมาย อัพขั้นสุดท้ายครับทุกคน มาดูกันว่า DPS เท่าไหร่ โอ้โห เป็นไง
พระเจ้าจอร์จ
DPS 150,000ครับ ถ้าเป็น buff Assassin DPS จะอยู่ที่ประมาณ170,000นะทุกคน แล้วก็ถ้าเป็น buff Sniper DPS จะอยู่ที่ประมาณ 100,000ถ้วน แต่นี่ buff Master ครับ ได้ทั้งระยะ แล้วก็ได้ทั้ง DPS โอ้โห บอกเลยโคตรเจ๋ง แต่ว่าเห็นไหมทุกคนระยะของมันก็ไม่ได้กว้างมากนะ ถ้าเทียบกับ buff Sniper หรือเอาจริงๆ buff Sniper มันดีกว่าวะ <laughs> มันก็แล้วแต่คนชอบนะ บางคนก็อาจจะไม่ชอบก็ได้นะ buff Master แต่ส่วนตัวพี่คิดว่าพี่ชอบครับ มันแอคดีครับ เพราะว่ามันสุ่มได้ยากนั่นเอง หลังจากที่พี่ได้ลองเล่นเสร็จครับ พี่ก็ได้กลับมาที่หน้าล็อบบี้เพื่อมุ่งหน้าไปที่ตลาด trade อีกเหมือนเดิม เพื่อที่จะตามหาตัวละครที่มี buff Master อีกสักหนึ่งตัวครับ และถ้าใครสนใจที่จะเติม Robux หรือ game pass แบบอื่นๆครับ สามารถทักไปที่เพจ Crystal Shop ได้เลยครับน้องชาย หรือว่าเราจะมาหาอีกา buff Master ดีครับทุกคน แต่ว่าอีกา buff Master นั่นคือมันจะหาค่อนข้างจะยากครับ พี่ไม่ค่อยเห็นใครมีอีกา buff Master เลยนะ เพราะว่า buff Sniper คือมันจะดีกว่าครับ slow ใหญ่เมื่อวานพี่เพิ่งเสียไป พี่ขอลอง trade ใหม่ดูนะทุกคนเผื่อจะได้ขอ slow ใหญ่กลับคืนมาแล้วกันนะ โอเคครับโดนปฏิเสธไปอย่างหน้าตาเฉย เอาตัวนี้ไปสักหนึ่งตัวแล้วกันนี่สองตัวนี้ น่าจะได้นะ หลังจากนั้นพี่ก็ได้หาอีกา buff Master ครับ แต่ด้วยความที่มันหาค่อนข้างที่จะยากครับ พี่ได้มาเจอตัวหนึ่งที่พี่สนใจมานานแล้วครับโซน่าไททันก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น้องๆบอกว่าดีครับ แต่พี่จะเอาตัวอะไรไป trade อะไททันคอกวูแบนซึ่งไอตัวเนี้ยพี่ชอบนะ เอาจริงๆคือพี่ชอบมากๆเลย แต่ว่าไม่เป็นไรลอง trade ดู เฮ้ยทุกคน โอ้ยเอากูได้เฉย อ้าว <laughs> พี่ได้โซดาไททันเฉยครับทุกคนมันดีหรือเปล่าวะแต่พี่คิดว่ามันน่าจะดีกว่านะแต่ตัวคอกวูแมนมันก็โอเคนะสำหรับพี่พี่ชอบมันด้วยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับเราได้มาแล้ว เมื่อกี้พี่เห็น buff master อยู่คนหนึ่งไหนอะนี่ไงทุกโอ้โหลายเซ็นไม่ดีครับลองไหมลอง trade ดูแล้วกันนะทุกคนเผื่อได้เอาตัวละครที่เพิ่งได้มาเลยนี่2ตัวมันก็ไม่ได้นะทุกคนพี่ว่าอาจจะต้องเพิ่มเดี๋ยวลอง trade ไปก่อนเดี๋ยวเป็นแบบครั้งก่อนครับได้ อ้าว ไอ้ห่าเอ้ยโอ้เป็นทุกคนต้องการโซน่าไททันของพี่ทั้งนั้นเลยครับผ่านสโลใหญ่ทุกคนแลกกับโซดาไททันไหมไม่เอาเฮ้ยไม่เอาไม่มีทุกคนคือพี่หาหลายเซิร์ฟนะกับอีกา buff master ไม่มีใครมีเลยไททัน gem โอ้โหไปเลยครับลายเซ็นนี้ผ่านก่อนนะคือใจจริงอะคือพี่ไม่อยากได้มันสาเหตุหลักๆเลยก็คือมันเยอะเกินครับพอมันเยอะเกินแล้วคือมันไม่ได้ทำให้มันพิเศษอะทุกคนเข้าใจปะมันเป็นลายเซ็นที่แบบเกลื่อนตลาดอะหรือลายเซ็นโหลนั่นเองนะทุกคนคือใครๆก็มีอะมันไม่ได้ exclusive ไง เอาไว้ก่อนเลยน้องชาย เอาไว้ก่อนโอ้เอาไว้ก่อนนะน้องชาย เอาไว้ก่อนนะ เฮ้ยทุกคนตัวนี้ buff master เอาไหมตัวนี้ก็ดีนะทุกคนเฮ้ยถ้าได้ buff master มาก็ดีเหมือนกันนะทุกคนเก็บเอาไว้สะสมครับเอาไว้แอคได้นะเฮ้ยไอตัวนี้ buff master ครับวาเลนไทน์ไททัน โอเคครับโดนปฏิเสธงั้นแลกกับ godly 2ตัว buff sniper 1อ่ะไอ้นี่มันไม่เอาครับทุกคนงั้นเอา godly ไป3ตัว buff master โอเคครับมันก็ปฏิเสธพี่มานะมันไม่ให้ครับหลังจากที่พี่ได้ trade ตัวกิกกี้ที่มี buff master มาครับสักพักใหญ่ๆเลยแต่ว่าไม่มีใครให้พี่เลยครับในที่สุดพี่ก็ไปเจอตัวที่พี่ต้องการมาตั้งนานครับนี่ทุกคนคือตัวเนี้ยอยากได้เหมือนกันนะ buff master ด้วยครับเฮ้ยเราจะ trade อะไรดีล่ะ trade กับอีกาก็ไม่ได้นะทุกคนคือพี่ลอง trade ไปแล้วอะแล้วก็แถมนี่อีก2ตัวด้วยอะจะได้ไหมทุกคนลองแล้วกันนะทุกคนแล้วตัวนี้คือเป็น buff master ด้วยคือพี่ก็อยากได้เหมือนกันนะอ่ะลอง trade ดูแต่ของพี่ให้ไปนี่คือประมาณเกือบ200ได้อะไอตัวเนี้ย100 กว่าบาทเฮ้ยเอ็งอย่าคิดนานดิกด trade มาเลยครับน้องชายอย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะเฮ้ยตัวนี้มันมีแค่10ตัวเองเหรอครับครอบครอง คืออะไรวะเอ้ย มันตกลงแล้วหรือเปล่า ทุกคน พี่ได้มาแล้วครับ <laughs> ในที่สุดพี่ก็ได้มาครับทุกคน Secret Agent Buff Master ครับ เอาดีๆ EP นี้คือพี่ได้ Buff Master 2ตัวเลยนะ บอกแล้วว่าอย่าคิดเยอะครับ แต่ตัวละครกูหายหมดเลย <laughs> ไม่เหลือเลยครับทุกคน ต้องปั้นกันใหม่แล้วอย่างงี้ ปั้นยาวๆเลย ตัวละครที่พี่ใช้ trade ไปมันเยอะพอสมควรครับ เยอะมากๆเลย โดยส่วนตัวพี่คิดแล้วว่าอาจจะขาดทุนเล็กน้อยครับ และผมก็ได้ไปถามความคิดเห็นจากคนอื่นๆครับ ซึ่งใน3ดิวนี้เขาให้พี่คุ้ม2ดิวครับ ส่วนอีก1ดิวคือไม่คุ้มครับทุกคน เป็นการ trade ที่น้องๆคิดว่าไง ขาดทุนไหมสำหรับพี่คือขาดทุนนะ แต่ว่ายอมครับเพื่อ buff Master พี่ทำได้ครับ เดี๋ยวจะขอวางเจ้าโซน่าไททันก่อนเลยนะครับทุกคน ซึ่งตัวละครนี้เขาบอกว่าตัวละครที่โหดมากๆครับ ซึ่งมันทำการ stun ด้วยเห็นปะจากที่พี่ลองเล่นแล้วเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่พี่โคตรชอบครับ แต่พี่ก็งงกับ skill ของมันนะทุกคน ว่ามันทำอะไรได้ พอพี่กดปุ๊บแม่งมันหลับเฉยเลยครับ ใครรู้ก็บอกพี่หน่อยครับ skill มันทำอะไรได้ครับกับตัวนี้ ตัวละครระดับ godly แต่ว่าพี่ได้มาใน buff Master เดี๋ยวนะ วงทำไมมันกำจังวะทุกคน ตั้งต้นแต่ว่าไม่เป็นไรครับ อัพรัวๆเลย ถือว่าใช้ได้นะทุกคน DPS อยู่ที่ 62,500 ครับ ตัวนี้สรุปง่ายๆครับ กับไอตัวต๊อกต่อยนี่ครับ กากครับ ข้อดีของมันเลยอาจจะเป็นแค่ตัวแลเฉยๆครับ